โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ เข้าสู่ฤดูร้อนทีไรนะคะ ต้องแบกฟืนลากฟืนแบบนี้เลยจ้าแค่ไหนก็ต้องสู้นะคะ
หนัก
มาถึงปุ๊บนะคะ น้องหมามาต้อนรับเลยน้องน่ารักแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะนี้น้องแพทไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ
น้อง งาน
หลานๆก็ทำกันด้วยรากงานหลวงขนฟืนแบบนี้ทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอนจ้ะทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้นะคนต้องเลงมาที่หน้าแน่นอนนะคะ
งาน หลาย
หน้าตะมุตะมิกันมากไม่ใช่อะไรจ้าวันนี้ทาธนาคารกันมาด้วยหลานบอกว่ากันแดดกันสักหน่อยนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนต้องใช้แรงมากๆเลยจ้ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมเด็กดอยมีกล้ามว่าจะเป็นกล้ามขาน่องขานะคะ
ไม่ หลาน วันนี้ ไม่ว่า
มีหมดเลยไงได้แหละเนาะนี่แหละค่ะ
ทำ
วิถีชีวิตเด็กดอยนะคะ แบกสู้แบบนี้เลยจ้ากันเป็นกระสอบแบบนี้ไม่ใช่ไม่หนักนะคะ
แบก
หนักเหมือนกันไม่ว่าจะหนักแค่ไหนนะคะฟีฟ่าก็เอาอยู่จากบ้านนะคะฟีฟ่ากล่าวไว้เลยจ้ะทุกคนว่าวันนี้จะช่วยงานเต็มที่เลยถึงบทความนี้เลยนะคะ
แต่ เพราะก่อนออกจาก คิด
เล็กก็จริงแต่เล็กพริกขี้หนูแบกวันนี้ยอมใจฟีฟ่ามากๆเลยนะคะ
งาน
น้องแบกได้เต็มที่มากแบกมาถึงทางลงดอยนะคะ
พอ
พี่สาวก็จะลากลงไปแบบนี้เลยว่าไปว่ามาเห็นพี่สาวลากลงไปแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยถ้ายังไงพอน้องแพ็คแบกเสร็จเราจะมาช่วยพี่สาวลากต่อตอนนี้ก็แบกฟืนเสร็จแล้วนะคะฟีฟ่ากับพี่สาวเล่นกันสนุกเลยล่าสุดไม่ใช่แค่หลานๆสนุกแล้วนะคะ
จะว่า เดี๋ยว แล้ว อะไร
น้องแพทก็สนุกเหมือนกันจะบอกว่าลากลงดอยแบบนี้เบาแรงขึ้นเยอะมากๆถ้าแบกลงดอยจริง
น้องแพท นี่
ๆ หัวเข่าน่าจะไม่เหลืองานกันเหนื่อยๆอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ
ทำ
ต้องแตงโมจ้าทุกคนสีเหลืองอร่ามเลยจ้าแตงโมฉ่ำๆรอไม่ไหวแล้วจ้าทุกคนขอหม่ำเลยแล้วกันที่คอแห้งมาตั้งนานนะคะ
เนื้อ จาก
ตอนนี้ชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ
รู้สึก
แบ่งให้น้องกระผูด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนแข็งแรงแล้วก็สู้กันมากๆเลยนะคะ
วันนี้
นี่ทำงานกันเสร็จแล้วเรียบร้อยยังยังไม่กลับบ้านนะคะไหนๆก็เปื้อนฝุ่นกันขนาดนี้แล้วเล่นน้ำตกกันต่อจ้า
ยัง มาเล่น
น้ำตกตรงนี้บ้านน้องแพรเรียกว่าทีลอตานี่ถือว่าโชคดีเลยนะคะ
วันนี้
น้ำใสมากใช่แค่คนที่ร้อนแล้วนะคะโมบอก็ร้อนน้ำกันจนเพลินจนค่ำนะคะ
ไม่ เล่น
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วจ้าทางกลับบ้านเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวนะคะ
เดิน
แบกกลับไปด้วยขอลุยต่อพรุ่งนี้จ้าตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
ที่เหลือ ขอ